ครับ สวัสดีครับ ผมใหญ่นพโรจน์ รุ่งวัฒนาวุฒิรักษ์นะครับ อดีตพนักงานบริษัทแล้วก็เจ้าของธุรกิจ ตอนที่ทำงานบริษัทก็คือไม่มีเวลาเลย เวลาเราเนี่ยถูกขายไปให้กับบริษัทไปหมดแล้ว มันเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งก็คือพ่อผมป่วยเข้าโรงพยาบาล ขอลาหัวหน้างานบอกว่าผมขอหยุดได้ไหม แต่หัวหน้างานตอบว่าแล้วคุณพ่อถึงมือหมอหรือยัง ถ้าคุณพ่อถึงมือหมอแล้วคุณไม่ใช่หมอ พ่อก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ็บปวดมากๆ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ขายได้ได้ดีครับ เพราะว่าหลายๆคนเข้ามาว่าอุ้ยก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมาก แต่ในการขายก๋วยเตี๋ยวมันก็มีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่เราไม่สามารถ control ได้ เช่น ค่าครองชีพ ค่าน้ำค่าไฟค่าหมูค่าแก๊สค่าผัก เราไม่สามารถ control ตลาดได้เลย ผมขายอยู่ สิบห้า บาทจะกระโดดขึ้นไป สามสิบ ทีเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ปัจจัยพวกนี้ก็ทำให้รายได้ตั้งลดลงลดลงลดลง ปลายปี ห้าเจ็ดอะครับเกิดกีฬาสีทางการเมืองย่ำแย่มากๆรายได้ตกต่ำจนถึงขนาดปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไป แฟนผมเป็นข้าราชการครู เพื่อนครูก็มาแนะนำธุรกิจที่ชื่อว่า Successmore ให้รับฟัง ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าปิดใจกับธุรกิจประเภทเนี่ยแบบเนี้ยไม่เชื่อไม่ชอบมันไม่ใช่อ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นการออกไปซื้อไปง้อไปขอไปขายไปยัดของชาวบ้าน ณวันที่เขามาแนะนำเนี่ยรู้สึกปิดใจ แต่มาเปิดใจ กับเจ้าของบริษัท ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรที่มาเปิดเปิดกระโหลกเลยละวันนี้ถึงแม้ผมไม่ได้ทำงานเนี้ยผมก็ต้องหางานอื่นทำอยู่ดี เขาบอกว่าที่นี่มีโรงเรียนสอน ถ้าปีหนึ่งเนี่ยสามารถทำให้ผมเติบโตได้ ผมจะทำต่อ เป้าหมายของชีวิต ว่าวันนี้ตัวเราเองเนี่ยทำเพื่อใคร สิ่งที่ ยึดเหนี่ยวผมเนี่ยให้ผมสามารถดำเนินต่อในธุรกิจ เอ ซี เอ็ม ได้เพราะว่าผมมีเป้าหมายชีวิตที่ใหญ่ ก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่สบาย แล้วก็อยากให้ครอบครัวสบาย นะครับ ผมก็ตัดสินใจเรียนรู้ลงมือทำกับระบบ เอส แอล เอ หรือว่า Successmore Leadership Academy นะครับ ก็ทำให้ผมเริ่มมีรายได้ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนแรกเลย เข้าไปเริ่มเรียนรู้ปุ๊บเดือนแรกก็มีรายได้มาแล้วครับ ก็ระยะเวลา สาม เดือนผมก็แตะรายได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น บาท ก็รู้สึกว่าเฮ้ยใจชื้นเฮ้ยรอดแล้วมันเป็นทางรอดแล้ว ก็รู้สึกดีใจมาก สิบหก เดือนก็เป็นมนุษย์เงินแสนกับ Successmore นะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นแค่ลูกชาวนาพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวขับแต่รถไถนา แต่ Successmore ให้มาก็คือการได้ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็มีโอกาสไปเที่ยวกับ Successmore มา มากกว่าสิบประเทศแล้วครับ ยุคนี้เป็นยุคของอะไรครับ online marketing ผมบอกว่ามันเป็น multifunction ซึ่งสามารถสร้างความสะดวกสบายให้กับเรา พูดง่ายๆว่าเรามีแค่มือถือเครื่องเดียว ไม่ว่าจะสั่งซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเช็คผังเช็คสายงานอะไรต่างๆ เช็ครายได้ สามารถจบได้ได้ในมือถือ อำนวยความสะดวกและง่ายทันยุคมากๆครับ ถ้าวันนี้ท่านกำลังเฮ้ยลังเลสงสัยหรือว่าอยากจะมีอาชีพอาชีพเสริม อยากให้ท่านลองเข้ามาสัมผัสกับ Successmore ดู ถ้าตัวผมเนี่ยทำได้ ผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่มาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนี่ยครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน